มานานมาก
ก็จริงๆคือดีใจแล้วก็คิดถึงบรรยากาศ
ใช่
เนาะในกองในอะไรอย่างเงี้ยขนาดแค่แบบตอนถ่าย pilot ก็รู้สึกสนุกกันแล้ว
ใช่
กลับมาเล่นกันกลับมาแกล้งกันหยอกทีมงานหยอกกันเองแกล้งกันเองอะไรเงี้ยถือว่ามันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตั้งแต่ My Engineer เนาะแล้วก็
อืม ใช่
ห่างหายจากการออกกองแบบการถ่ายซีรีส์ออกกองแบบจริงจังมานานก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบถ่ายรายการหรือว่าถ่ายงานนิดๆหน่อยๆมากกว่าใช่ครับ
ออกงาน อืม ครับก็สำหรับปอยรู้สึก ได้กลับมาอีกครั้งก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าอย่างที่พี่เปอร์บอกไปว่ามันห่างจากการถ่ายในกองนานมากพอสมควรก็รู้สึกได้กลับมาก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับ
เคยสนิทกันนานไหมลูก
อะไรนะครับ
เคยสนิทกันนานไหม
คอสนิม
เคาะสนิมเอาจริงๆมันไม่ต้องเคาะสนิมอะไรเพราะว่าเราเหมือนที่บอกว่าคือเราก็มีแบบเจอกันตลอดคุยกันตลอดแล้วก็ทำงานกันตลอดอะไรเงี้ยครับมัน่ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มีแค่ว่าแบบเหมือนเรื่องตัวซีรีส์เราก็จะแบบต้องไปทำการบ้านกันมากขึ้นเพราะว่า
อืม ใช ใช่
เราเล่นด้วยกันเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าตัวละครมันคือตัวใหม่เรื่องมันคือเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกมาในรูปแบบใหม่ที่คนยังไม่เคยเห็นเนาะ
เปลี่ยนไป อืม โอ้โห ครับ
ครับ
โอ้ตอบดีอ่ะพี่เขาตอบหมดแล้วอ่ะ
เออ แล้วเราล่ะมีทางการทำการบ้านยังไงบ้าง
ข้อสนิมเหรอครับก็สำหรับปอยเพราะว่าไม่ได้ถือว่าคอสนิมเพราะว่าปอยพี่เปอร์ก็คือแบบพูดง่ายๆก็คือแบบอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องพี่แต่ที่แบบต้องจริงจังก็คือเรื่องตัวละครอย่างที่พี่เปอร์บอกไปเพราะว่าเปลี่ยนตัวละครเล่นอย่างเงี้ยครับ
ของพี่เปอร์เป็นแบบนักธุรกิจเลยนะโตกว่าตัวเลยยากไหมครับ
ครับ ก็ยากไหมค่อนข้างยากครับเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจเขามีความคิดความอ่านที่มันโตกว่าแล้วก็
อืม
ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะครับแล้วก็อีกอย่างเลยที่สำคัญเลยคือ ตัวคิมเนี่ยเขาจะมีความ แสดงออกน้อยเพราะฉะนั้นการที่เขาแสดงออกน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขารู้สึกน้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้การแสดงออกน้อยของเขาอะแต่คนดูแล้วเข้าใจว่า เขาเป็นยังไง
อืม
แล้วคนดูก็จะลุ้นไปตามเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาคิดอะไรเขาทำอะไรเขาจะทำอะไรต่อเขาจะพูดตอนไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตัวจริงเขาแสดงออกน้อยหรือไม่น้อยคะ
ตัวจริงเหรอครับตัวจริงก็แสดงออกเยอะอยู่นะพี่
เออแสดงออกว่า
<laughs> ผมไม่พูดดีกว่า
แล้วอย่างของเปอร์ของปอยล่ะคะ
ของปอยนะครับสำหรับตัวริวก็ถือว่ายากพอสมควรพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นเชฟเนาะก็ต้องแบบฝึกการทำอาหารฝึกการทำขนมอะไรเงี้ยให้มันดูคล่องแคล่วให้มันดูแบบเป็นเชฟจริงๆไม่ได้ดูเป็นแบบ ของแก๊งของแก๊งหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องที่ปอยคิดว่ายากอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องบุคลิกที่มันต้องโตขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยก็ปอยก็อาจจะโตระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใช่ระดับที่แบบเป็นเชฟขนาดนั้นก็ต้องไปปรับครับ
อ๋อต้องถามคนข้างๆแล้วว่าพี่เขาโตขนาดไหนแล้วคะตอนนี้
อืม
ก็ หมายถึงในบท
บทบทบท
หรือหมายถึงตัวหรือหมายถึง
บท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 
หมายถึงเขาต้องโตขึ้นเขาโตหรือ
บท
อ๋อหมายถึงบท
ยัง
เออ
เนาะ บทเนาะ ก็ ก็มีความโตขึ้นแหละครับ แล้วน้องก็ปรับจูนมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าในตอนเวิร์กช็อปเราก็มีการไล่เลเวลหลาย ๆ อย่างเวิร์กช็อปทั้งเรื่องการสายอาชีพทั้งเรื่องของการแสดงด้วยหลาย
อืม
ๆอย่าง
ใช่
ก็ถือว่าจะบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบพร้อมมากแล้วสำหรับการถ่ายก็รอดูหลาย ๆ อย่างก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังจะเปิดแล้วเร็ว ๆ นี้อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืม
ปอยเป็นไงบ้างคะซ้อมทำขนมไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ของปอยนะครับก็ซ้อมเวิร์กช็อปเรียกว่าเวิร์กช็อปนะพี่เนาะก็ทำขนมไปเรื่อยๆคือปอยจะหาเมนูทำเรื่อยๆแต่ละวันอะไรเงี้ยครับก็ฝึกมือให้มันคล่องให้มันแบบดูแบบ เป็นเชฟจริงๆอะครับให้มันดูคล่องแคล่วประมาณนี้ครับ
อันนี้เป็นเชฟกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันเนี่ยตอน
โอ้โหให้พูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเอง
ก็ร้องเพลงเลยดีกว่า
ไม่ต้องร้องเพลง
เชฟบ้า
สำหรับปอยปอยคิดว่าในด้านการทำอาหารประมาณ50%แต่เรื่องบุคลิกท่าทางให้มันดูแบบเป็นเชฟจริงๆอะ
50% ของเราหรือ 50%ของเชฟ
50%ของเรา
อ๋อโอเค
เออของเราพออย่าเพิ่งเป็นเชฟเลย แต่บุคลิกอะแปลว่าต้องปรับอีกนิดหนึ่งครับต้องจูนอีกนิดหนึ่งอืม
ครับ
พี่ปอได้ชิมยังคะขนม
ได้ชิมแล้ว
เป็นยังไงบ้างให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนนเอ่ย
ก็
บอกเขาไป
เหมือนเคยกินตอนนั้นน่ะในไลฟ์เลยก็คือ
คิดนานอ่ะ
คุกกี้ป่ะหรือบราวนี่หรืออะไรมันเรียกยากว่ามันคืออะไรเราก็เลยแบบสรุปได้ยากแต่ถามว่า
บราวนี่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  บราวนี่
กินได้ แต่จะมีความแบบว่าเป็น texture ใหม่ๆหรือด้วยมีความร่วนๆหน่อย
มีความแบบกรอบๆนิดนึงแบบ
เออมัน
ไม่ไหม้หน่อย
ร่วนๆหน่อยเออเคี้ยวไปเออเจอน้ำตาลเออเจอช็อกโกแลตเจออะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปคลุกกันในปากเอาก็ใช้ได้ครับ
อร่อย อร่อย
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจไหมพี่เปอร์ให้กำลังใจไหมคะปอย
ก็มีให้กำลังใจพูดตลอดคือพี่เปอร์เขาจะเป็นคนที่คอย support ตลอดครับคือแบบไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้ตั้งแต่แรกแล้วที่รู้จักกันก็คอยแบบ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อ๋อจริงก็ได้เอา
<laughs> ก็คอยแบบดูแลให้กำลังใจตลอดแต่แบบอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่จะแบบ
แล้วพูดจังไง
อ้อมๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเราแบบว่าสนิทกันยิ่งมากขึ้นเลยตอนนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ก็นี่ก็
แล้วเปอร์แล้วปอยเนี่ยพอเป็นเรื่องที่สองแล้วเป็นไงบ้างฝีมือการแสดงเขาจากเวิร์กช็อปกันมา
ก็จริงๆเหมือนที่บอกแหละครับ My Engineer มันเป็นเรื่องแรกที่น้องถ่ายเต็มๆเรื่องแรกเพราะฉะนั้นก็และ
อืม
character มีความใกล้เคียงกับตัวเองก็ น้องถือว่าปรับมาเยอะมากจากเวิร์กช็อปวันแรกจนถึงตอนเนี้ยเพราะว่า ความเข้าใจตัวละครมากขึ้นมีความแบบมี ทุกคนคงได้เห็นปอยในอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มีความน่ารักเหมือนเดิมมีความสดใสเหมือนเดิมแต่ เป็นตัวละครใหม่ อาจจะไม่ได้เหมือนเดือนหนาวแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นทุกคนได้ดูทุกคนจะรักในความเป็นริว ในแบบของปอยครับ
ให้น้องๆฝากเลยค่ะฝากถึง
อ่ะพี่ก่อน
ก็ฝาก Bittersweet The Series ด้วยนะครับ เพราะว่าจะบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ครบรสแล้วก็สนุกสนาน
ใช่
feel good นั่งยิ้มนั่งขำกันไป แต่ก็มีความ dark ในความขม ของเรื่อง ชีวิตจริง คือมันสะท้อนในหลายๆเรื่องจริงๆ
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนดู แล้วก็ดูไปหิวไปแน่นอนครับสำหรับ Bittersweet
นี่
ปอยคะฝาก
ครับปอยก็ขอฝากซีรีส์ Bitter Sweet The Series ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ก็คือปอยอยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันครบรสจริงๆ
เออ
มีทั้งความฟิน ความจิ้น แล้วก็ความได้ดูตัวละครว่าแสดงเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความแบบหมองหม่นในอาจจะแบบตัวละครของตัวละครหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม แล้วก็รออดใจกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับ